หลวงพ่อใหญ่ หรือพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวง ธรรมปัญโย ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือปวง ธรรมปัญโย เกิดวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แรมเจ็ดค่ำเดือนแปด หรือเดือนสิบเหนือ ปีมะเสง ณ บ้านสางเหนือ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โยมบิดาชื่อ พ่อหนันพุทธวงเรือง โยมมารดาชื่อ แม่หลวงวงเรือง มีพี่น้องร่วมสายเลือด แปด คน ประวัติทางด้านการศึกษา พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวง ธรรมปัญโย จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านสาง ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สอบได้นักธรรมชั้นตรี สำนักศาสนศึกษาวัดสางใต้ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สอบได้นักธรรมชั้นโท สำนักวัดมหาพฤกธาราม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค สำนักวัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค สำนักเรียน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค สำนักเรียน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ด้านความรู้ความสามารถพิเศษ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปวง ธรรมปัญโย มีความรู้ความชำนาญ อ่านเขียนภาษาล้านนา และประพันธ์หนังสือมากกว่า ยี่สิบ เล่ม และยังสามารถสร้างและออกแบบแปลนอุโบสถ กุฏิ วิหาร แบบล้านนา ให้กับวัดวาอารามต่างๆ อีกทั้งยังมีความรู้ในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของล้านนา ประวัติการทำงานทางด้านหน้าที่การปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเมืองชุม และตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ให้การอุปสมบทแก่กุลบุตรทั้งหลาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้ อยเก้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีอุโมงค์คำ หรือวัดสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ ต่อมา วัดได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชนิดสามัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาคหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก ผลงานทางด้านการสร้างคุณประโยชน์แก่สาธารณะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมประจำอำเภอพะเยา จากนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนพินิจประสาทจนถึงปัจจุบันนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดน้ำท่วมในพระวิหารหลวง องค์พระประธานเจ้าตนหลวงทรุด จึงเสนอเรื่องขอบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระประธานเจ้าตนหลวง เทคอนกรีตเสริมเหล็กรับองค์พระ เทคอนกรีตพื้นวิหาร ลงพื้นหิน ขัดเทพื้นลาน เขตพุทธาวาส ด้วยคอนกรีต ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สร้างหอวัฒนธรรมนิทัศน์วัดศรีโคมคำ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาพื้นบ้าน วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวพะเยา และชาวล้านนาทั้งหมด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดมหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยของชุมชน สำนึกในคุณความดีของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือปวงธรรมปัญโย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีมติจากสภามหาวิทยาลัย มอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพัฒนาสังคม ให้แก่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือปวงธรรมปัญโย นอกจากนี้ยังได้สร้างอาคารพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เก้าสิบเก้า ซึ่งชื่ออาคารแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อแสดงความเคารพนับถือในคุณงามความดีของปูชนียบุคคลแห่งพะเยา และท่านมีอายุวัฒนมงคลครบ หนึ่งร้อย ปี พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เปรียบดังเช่นเสาหลักในร่มธรรมแห่งบวรพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนสำหรับพระภิกษุ สามเณร รวมทั้งชาวเมืองพะเยาได้เจริญรอยตาม ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยพะเยา จึงได้สร้างอาคารที่เป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ มีที่นั่ง สามพันหกร้อย ที่นั่ง จึงใช้ชื่ออาคารนี้ว่า อาคารพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เก้าสิบเก้า เพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจให้กับปูชนียบุคคล ที่ทำงานด้วยความทุ่มเท เสียสละ ทั้งกำลังกายและกำลังใจ จนเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยพะเยา จึงขอมอบและตั้งชื่ออาคาร พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เก้าสิบเก้า เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน และเป็นเกียรติประวัติสืบไป